สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ลุงพงได้พาท่านผู้ชมมาเที่ยว ที่ อำเภอหาด หาดในเพลา อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ นี่พี่แกนก็มาด้วยครับ เราไปดูบรรยากาศของหาดในเพลากันครับ นี่ครับเงียบจีเลยไม่มีคน สักคนเดียว นี่ครับ เงียบมากครับท่านผู้ชม นี่ อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับท่านผู้ชมครับวันนี้ มีแต่ความเงียบ ไม่มีคนสักคนเดียว มีแต่พระอาจารย์ออแกนนะครับ องค์เดียว นี่ จากลุงพงษ์นำเที่ยวครับวันนี้ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับท่านผู้ชม